วันนี้ผมก็จะพามาเดินเล่นที่ Kitsadagoodcar นะครับผมว่าที่นี่เขามีรถอะไรขายบ้างนะจะพาดูทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นรถเชิงพาณิชย์นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นรถไอ้นี่ตัว cargo box หรือไปตัวโม่งน้อยนะครับผมนะไอตัวหน้ายาวเนี่ยตัวเนี้ยเป็นรถป้ายเขียวแท้ๆนะครับเป็นรถขนของนะครับผมนี่สวยๆเลยแล้วผมพามาดูทุกคันเลยวันนี้จะพามาเดินเล่นนะครับนี่ข้างหน้าก็จะเป็นสะอาดสะอ้านอย่างนี้เลยใหม่กริบนะครับใครหารถตู้ไว้อยู่นะคันนี้ก็สวยนะเป็นตัวตู้ทึบด้วยเห็นไหมยังไม่ได้เจาะกระจกเลยแต่ถ้าใครอยากได้เจาะกระจกมีแนะนำได้นะครับลูกค้านี่ติดตะกงตะแกรงให้เรียบร้อยนะครับผมนี่อุปกรณ์ติดรถมาให้ถังดับเพลิงนี่อยู่ครบเลยเห็นไหมแล้วก็ชุดแม่ลงแม่แรงก็อยู่ตรงนี้นะครับ สวยๆอันนี้เราเข้าใหม่นะย้ำนะครับว่าใครอยากได้คันนี้แล้วอยากต้องการเจาะกระจก request ได้เดี๋ยวจัดให้ไม่ใช่ปัญหานะครับผมนะไปต่อนะอันนี้ก็เป็นหลังคาอลูมิเนียมนะครับผมนะกับ Isuzu D-Max อันนี้ความสูงน่าจะประมาณ1.9 เมตร 2 เมตร 10เนาะ สวยๆเลยนะ Isuzu หรือจะเอาเป็นคันนี้ดีโม่งน้อยครับผมตัวหน้ายาวนะเป็นเครื่อง 2.8 ป้ายฟ้าแท้ๆตั้งแต่กำเนิดปีละ 1,900 นะเป็นตัว GL นี่เป็นตัว GL นะครับลูกค้านะมาดูซิว่าภายในรถจะสวยหรือเปล่าล็อกด้วยจะขายไหมเนี่ย โอเคนี่เราก็เจอพนักงานของที่กฤษดานะครับผมนะก็คือน้องบีมนะ ทำอะไรจ๊ะเป็นผู้เทศนะโอเคงั้นไม่รบกวนเวลาทำงานน้องเขาแล้วไปต่ออันนี้ก็เป็นรีโวหน้าหมูป่าครับผมนะเป็นตู้เบิ้มตู้เบิ้มตู้เบิ้มดูยังไงเหรอเบื้องต้นเนี่ยผมดูจากตรงนี้ก่อนไว้ตู้เบิ้มนี่มันเป็นรอย curve รอย curve เนี่ยลักษณะตู้จะเป็นอย่างนี้แล้วข้างหลังไอ้ตัวด้ามจับประตูจะเป็นลูกกลมๆนะตู้เบิ้มตู้เบิ้มเดี๋ยวดูกัน เห็นไหมเนี่ยสันนิษฐานเลยว่าเป็นตู้เบิ้มจริงไหมดูดิเบิ้มจริงด้วยครับแล้วดูดีกว่าตู้เบิ้มมันสวยหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูผ้ายางเหลืองหน่อยนะเดี๋ยวตอนออกผมเปลี่ยนให้มือหนึ่งเลยนะครับเผื่อใครชอบนะเบิ้มคันนี้ความสูง1.6 เมตรครับผมเย็นลบได้ประมาณ20นะเพราะตู้มันไม่สูงนะลูกค้าความเย็นมันเลยลบได้เยอะเนาะแล้วลบได้เร็วด้วยถัดมาก็เป็นพวก cargo box อันนี้ความสูง2.10 เมตรแน่นอนนะครับผมนะสำหรับคันนี้เนาะโอเคพาเดินเห็นไหมเรามีเยอะมากครับลูกค้าตลอดข้างทางที่ผมเดินมาเนี่ยเป็นรถเชิงพาณิชย์ล้วนๆเลยนะเรียกว่า 90% เลยดีกว่าแต่ถ้าจะไปรถตู้เดี๋ยวพาไปดูครับเลี้ยวขวาหน่อยมาเจอแล้วครับผมรถตู้นะนี่หันขวาก็เป็นรถตู้นะครับลูกค้านะหรือจะหันซ้ายก็เป็นรถตู้เหมือนกันนะเห็นไหม ไอ้ตรงฝั่งนู้นจะเป็นพวกตู้หน้ายาวนะครับผมนะแต่ตรงนี้จะเป็นเวนจูรี่ตัวท็อปตัวท็อปดูยังไงเอ่ยเบื้องต้นผมสอนดูก่อนเบื้องต้นนะไฟหน้าจะเป็นลูกแก้วครับผมอันนี้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นตัวท็อปแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าตัวรองท็อปเนี่ยจะเป็นตัวไฟฮาโลเจนอยู่นะเว้นแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเองนะครับผมนะซึ่งมาเปลี่ยนเองนะตัวรองท็อปจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือรองท็อปตัว G นะครับไฟจะเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับผมหาได้นะครับลูกค้าใครอยากหาเวนจูรี่มาหาที่นี่เลยนะมีจอดให้เลือกเยอะเลยอันนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์หน้ากันดั้มนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์หน้ายาวตัดทรงลงแม็กมาให้ด้วยครับผมนะสเกิร์ตมาครบเลยดูภายในหน่อยไหมล็อกไหมล็อกไหมเดี๋ยวพามาดูคันนี้ภายในก็สวยๆสะอาดสะอ้านครับลูกค้านะเบาะ3แถวเบาะสีเบจมีที่พักแขนให้ครบเลยนะครับผมนะมีพร้อมผ้าม่านให้พร้อมด้วยนะตั้งแผงตรงข้างประตูนี้ก็มีอะไรเอ่ยที่ชาร์จไฟ ที่คอกระจกที่ชาร์จ USB 2 รูครับลูกค้านะแล้วตรงนี้ก็มีคอนโซลเตี้ยข้างหน้าดูซิข้างหน้าคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับลูกค้านะโอ้โหไม่กิบเลยว่ะคุมโทนดีคุมโทนดีคันนี้สวยสวยนะครับผมดูข้างหลังก็มีนี่มาให้ด้วยเห็นไหมทีวีมีเครื่องเสียงนะครับโอ้โหแล้วดูไฟดิแต่งมาไม่ลาวนะลูกค้าบางคันแม่งแต่งมาแม่งดูว่ารถแห่อะไรนะแห่งานบวชอ่ะไฟยิบวับยิบวับอะไรเยอะไปในสวยๆเลยอันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะแต่อันนี้เขาปิด power off ไปอยู่ชึบด้านหลังนี่ถ้าทะลุมาก็มีเวนจูรี่อีกแล้วอันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะลูกค้าไปกันต่อวันนี้ผมพาทัวร์ทุกจุดลูกค้านะยาวหน่อยแล้วกันคลิปนี้เนาะถัดมาตรงร่องนี้โอ้โห แน่นทุกจุดเห็นไหมหันขวาก็เป็นอะไรตลอดทั้งแถบเลยรถตู้นะทั้งแถบเลยหันซ้ายก็เป็นรถตู้โอ้โหเป็นไงล่ะมาที่นี่จบครบที่เดียวในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์หรือรถตู้จริงๆนะถัดลงมาก็เป็นพวก food truck นะครับผมแครี่มีให้เลือกหลายคันเลยนะไมล์น้อยๆเริ่มตั้งแต่หลักร้อยครับผมนะหรือถ้าไม่อยากได้ food truck อยากไปได้เป็นตัวกระบะอย่างเดียวได้เหมือนกันนะนี่มีให้เลือกนะสวยๆครับผมหรือว่าจะเอาเป็นนี่ตัวหน้าเก่าตัวหน้าเก่าจะเป็นคันนี้เปิดได้3ทิศทางลูกค้านะแล้วมีกันลงกันรอยให้เรียบร้อยเห็นไหมสะอาดสะอ้านนะลูกค้าคันนี้เราพาให้ดูภายในหน่อยสวยครับคันนี้นะเอาไปวิ่งงานได้ลูกค้านะเปิด food truck เปิดท้ายแบกกระดินนะหรือว่าจะ built-in เป็น camping ตามสไตล์ของเราเองนะที่ญี่ปุ่นฮิตมากเลยนะไอ้ตัวแครี่เนี่ยผมขอบอกเลยนะถัดมาอีกเป็นอะไรอีกครับโซนนี้รถตู้อีกแล้วโอ้โหเยอะจริงว่ะแล้วถัดมาตรงนี้ก็เป็นของสะสมของเจ้านายนั่นเองนะตัว Z3 Z4 นี่แหละ นะเป็นตัวหลังคา cabriolet ไปชมอันนี้ไม่ได้ขายก็โชว์เฉยๆนะโอเคถัดมาหันขวาไปอีกนิดนึงเจออะไรเอ่ยนี่ครับลูกค้าคอมพิวเตอร์จอดเรียงเป็นตับเลยเยอะจริงเยอะจังเลยนี่ก็เป็นโม่งน้อยอันนี้ป้ายฟ้านะครับผมนะมีรถมีเบาะ11ที่นั่งนะครับเผื่อใครหาอยู่ผมพาไปทัวร์ต่อเห็นไหมมีแต่รถตู้ข้างหน้าร้านก็จะเป็นพวกรถเชิงพาณิชย์แต่ผมพาไปดูหลังร้านว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้ทีมงานของเราก็กำลังเช็คช่วงล่างกันอยู่นะครับผมนะอันนี้ก็จะมาโซนของรถตู้แห้งแล้วนะไอ้พวกหลังคาอลูมิเนียม cargo box จะอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับถูกใจคันไหนก็บอกได้นะหรือว่าตามหารถอะไรอยู่ไปใช้ในกิจการอะไรกำลังทำกิจการอะไรอยากจะเริ่มต้นอะไรปรึกษาได้ทุกอย่างเลยครับเราจะได้แนะนำได้ถูกจุดมีความสูงตั้งแต่เมตร6เมตร8ไปจนถึง2เมตร10เลยนะครับนะตู้แห้งหมดเลยอ่ะเยอะไหมล่ะก็ถึงบอกไงว่ากฤษดาพาณิชย์อ่ะ เดินเข้าไปต่อเดินเข้าไปต่อ วันนี้พาทัวร์วันนี้พาทัวร์นะครับใครมาเปิดห้องเครื่องไว้ตรงนี้เอ่ยดูซิดูซิห้องเครื่องใส่กิ๊กเลยเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นเครื่อง1,900นะครับผมนะอีซูซุคันนี้น่าเป็นเครื่อง1,900เพราะผมจำฝาครอบเครื่องได้แต่ถ้าเป็นเครื่อง3,000จะเป็นปีกนกแฉกออกนะอันนี้เป็นเครื่อง1,900ความสวยเขาดูดิรถที่เนี่ยคันสภาพจริงๆนะดูดิ น็อตไม่เคยขยับเลยอ่ะ น็อตไม่เคยขยับแล้วดูห้องเครื่องแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับผมรถเครื่องแห้งๆนะ Isuzu D-Max คันนี้อ่ะเผื่อใครชอบแล้วกันคันนี้รู้สึกเปิดเทียบข้างได้ด้วยนะไม่ล็อกครับลูกค้านะสะอาดสะอ้านด้วยนะพวงมาลัยได้เป็น3ก้านเกียร์ธรรมดาเราไปกันต่อลูกค้านะอันนี้จะเป็นโซนหลังบ้านแล้วไม่ค่อยมีใครเข้ามาแต่ผมพามาทัวร์นี่ก็เป็นไหนนะหลังบ้านของเรานั่นเองครับผมนะเชิงพาณิชย์เยอะมากครับลูกค้าเอาเป็นว่าใครกำลังหารถเชิงพาณิชย์อยู่นะพี่ไม่ต้องไปที่ไหนไกลหรอกมาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนมีให้เลือกทุกประเภทจริงๆไม่ว่าจะเป็นตู้ cargo box หลังคาอลูมิเนียมรถคอกห้องเย็นนะจบครบที่เดียวแน่นอนนะดูดิก่อนเราจะออกไปสู่ตลาดจะออกไปขายเนี่ยเราต้องมีเช็คช่วงลงช่วงล่างนะครับผมนะอะไรไม่ดีเราก็ทำให้อะไรเสียเราก็เปลี่ยนเลยนะไม่ต้องนั่งซ่อมไม่เสียเวลานะครับลูกค้าออกไปจะได้อุ่นใจหายห่วงแน่นอนครับผมนะเอาเป็นว่ารถดีรถสวยรถที่ดีเท่านั้นที่ Kitsadagoodcar นะครับผมนะมาไม่ถูกมาไม่ได้นะดูใต้คลิปนี้ได้เลยข้อมูลทุกอย่างอยู่ใต้นี้หมดแล้วนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย